ก่อนต้องแยกก่อนคือถ้ามันเป็นของแบบ common มากๆแบบวิตามินซี
ค่ะ
อย่างเช่นวิตามิน บี
อืม
หรือหรืออารมณ์แบบอารมณ์แบบพวกงานผิวต่างๆมันทำได้มันเป็น
ค่ะ
mass product แล้วมัน common มากราคามันอาจจะถูกลงได้ถ้ามีโรงงานของตัวเองแต่ตัวนี้ไม่ใช่
อืมอืมอืมเข้าใจ อืม อ่า
คืออย่างนี้สังเกตเลยว่า ในตัวแบบเดียวกันอะ ถ้าสารตั้งต้นอะถ้าสารตั้งต้นที่เอามานำเข้าอะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แพงหมด
อืม
อืม
อายกตัวอย่างเลย asta astaxanthin แล้วกัน
นี่ แซนทีนแพงมาก
ถ้าเอาเข้าจากญี่ปุ่นมันจะมี trademark ชื่อ
ค่ะ
AstaReal
อืม
ราคามันก็จะสูงกว่า astaxanthin ปกติ
อืม
เยอะและอันเนี้ย Reducose เนี่ยมันเป็น trademark ของประเทศอังกฤษ
นี่เลยตัวนี้เลย
คือคือแบรนด์มันคือแบรนด์ชื่อแบรนด์ปนัญชิตานะครับแต่ว่า
ซ่อนอยู่ข้างบนเล็กๆเห็นปะ
แต่ว่าจริงๆตัว Reducose เนี่ยเป็น trademark ก็คือเป็น
นี่ดูนี้ดีกว่าคิวง่ายกว่า
อ่าใช่ดู อ่า
เป็น trademark ของประเทศอังกฤษก็คือเป็นบริษัทประเทศ
นี่ อันนี้ชื่อแบรนด์
แต่ว่านี่คือ
อังกฤษ
trademark
นี่คือ trademark เขา
อ่ะแล้วแม่เปิดข้างในนี่พี่พีพูดไปเลยค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยมันคือมันถูกค้นคว้ากับวิจัยมาแล้วเนาะว่าตัว Reducose เนี่ยมันคือใบหม่อนสกัดนี่แหละใบมัลเบอรี่สกัดซึ่งมันมีส่วนช่วยในการให้ร่างกายยับยั้งการย่อยแป้งที่จะไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแล้วเอาไปดูดซึมอ่ะ มันก็แปลว่าจริงๆอ่ะคือถ้ากินมันไปอ่ะร่างกายจะดูดซึมน้ำตาลได้น้อยลงในกลุ่มที่เป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่นะต้องบอกโมเลกุลคู่กับแป้งเชิงซ้อนฮะ
ทานทุกวันได้
ทานทั้งวันได้
คือเนื่องจากว่าอย่างที่บอกมันเป็นใบหม่อนสกัดครับ มันมันค่อนข้างจะออร์แกนิกมากอะซึ่งมันไม่ใช่สารเคมีไง มันก็เลย work อันนี้แหละมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ work มากสำหรับตัวนี้
เป็นคนกินหวานจนดื้ออินซูลินช่วยช่วยแบบไหนคะ
คือคือ คืออย่างนี้ตัวตัวเนี้ย
เฮ้ยหนูกินไม่หมดหนูเหลือนิดนึง
คือความปกติอะเป็นคนหวานจนดื้ออินซูลินต้องถามว่าเป็นเบาหวานหรือยังถ้าเป็น
เอาไปไปเก่งต่อ
รู้แล้วว่ามีรับรีดูโคส
เบาหวานหรือยัง ถ้าเป็นเบาหวานช่วย คือต้องกินยานะต้องกินยาต้องปรึกษาแพทย์ครับแต่ถ้าอยู่ในภาวะดื้ออินซูลินช่วงแรกอะยังไม่เป็นเบาหวาน กำลังดื้อมันดึงน้ำตาลไม่ลงอะ พวกเนี้ยช่วยได้ ต้องบอกอย่างนี้ว่าตัวเนี้ยเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่กินหวานมากๆแล้วรู้ว่าตัวเองเป็นมนุษย์ที่แบบกินหวานสุด
ไทรอยด์เป็นพิษ
ๆเนี่ยผมเป็น
หนูว่าไทรอยด์เป็นพิษแต่ว่าหนูว่ากลืนแร่แล้วก็หนูเป็นตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ดแล้วหนูก็น่าจะหายตั้งแต่อายุยี่สิบห้าตอนนี้หนูอายุสามสามหกหนูกิน แต่ถ้าเกิดแม่เป็นช่วงที่เพิ่งเป็นสองสามปีลองปรึกษาแพทย์ดูก่อนถ้ายังไม่หายสนิทอะหนูว่าต้องลองปรึกษาแพทย์
ทุกคนแต่ตัวนี้ confirm ว่าดีมากจริงๆนะคือคือตอนที่ concept ที่ทำมา ความมาตรฐานของมันอะคือเข้าใจว่าใบหม่อนเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งละกันที่มันช่วยเรื่องการลดน้ำตาลในเลือดเนาะ แต่ว่ามันไม่เคยมีฟอร์มที่ดูมาตรฐานมากๆขนาดนี้มาก่อนตัวนี้มาตรฐานมากนะแล้วก็เป็นเป็นตัวที่นำเข้าจากประเทศอังกฤษ แล้วก็มี trademark ของตัวเองชื่อ Reducose
พี่หน่อยบอกว่าเดี๋ยวพี่เอาตัวอื่นมาให้ขายไหมแล้ว flash sale ผิวหอม แล้วก็ลงไลน์
เอ้า
เพราะเราอยากได้ยอดแต่ทุกครั้งที่อยากได้ยอด ไม่แต่อยากให้คนกดไปก่อนสี่อ่ะกดสี่หกหกเลยเลยแม่ขอคูปองใช้คูปองสองร้อยยี่สิบหก
เฮ้ยจุกชอบอะไรไงตอนนั้นน่ะ
กินคู่กับพวก L-Carnitine ได้ไหมจะบอกว่าตัวเนี้ยตัวเนี้ยถ้าถ้าทุกคนรู้ว่ามันมันไม่ได้ใส่มาแค่ตัวตัวรีดูโคสนะมันใส่ตัวสารสกัดจากชาเขียวมาด้วย ซึ่งให้สรรพคุณแบบ L-Carnitine นะ ต้องบอกอย่างนี้
แล้ว
เหมือนกันคือกินเม็ดนี้เม็ดเดียวแล้วไม่ต้องกิน L-Carnitine ก็ได้กินตัวนี้ได้เลย เพราะมันช่วยเรื่องนั้นด้วยอยู่แล้วนะ
ทุกคนนะชอบกดตอนที่เราลงไลฟ์
จริง
อย่างวันอาทิตย์มาเราจบไปที่เก้าแสนสามแต่สุดท้ายแล้วว่ายอดไหลไปถึงเก้าแสนเจ็ด เก้าแสนแปด
อืม
เขาชอบจดตะกร้าแล้วไม่ชำระเงินอะ
ไม่ไม่แต่ทุกคนเราอ่ะ นานๆทีได้มาไลฟ์ตัวรีดูโคสแล้วครั้งเนี้ยที่จะมาก็ดีใจมาก อย่างที่บอกว่ามีคนในในด้อมเนาะที่เป็นแฟนคลับอะซื้อซื้อลองไปกินกันหลายคน แล้วผ่านมาเดือนครึ่ง มีหลายคนไปตรวจสุขภาพเนาะก็คือไปตรวจเลือด แล้วผลออกมามันดีกว่าที่เขาคิดไว้เยอะมาก เพราะเขาไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมการกินคือคนเราส่วนใหญ่ไม่ค่อยเปลี่ยนหรอก คือเราเรากลัวไม่ได้กินของไม่อร่อยมากกว่าเราจะเป็นอะไรอะจริงๆอันเนี้ยมันเป็นปกติ
หนูไง
แล้วเอออย่างอย่างที่บอกอะว่า อย่างน้ำอะไปดูได้เลยทุกประเทศอะไม่มีที่ไหนขายชาเขียวใส่น้ำตาลบรรจุขวดเลยนะมีแต่ประเทศไทย และการที่เราขายชาเขียวบรรจุขวดไม่ใส่น้ำตาลอะขายไม่ออก แล้วประเทศไทยมี shelf เล็กมากที่เป็นชาเขียวรสจืดอะเพราะคนไทยติดหวานมากครับคือถ้าเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมอะกดอันนี้ได้เลย จริง ๆ คือตัวเนี้ยมันช่วยให้เรากินอาหารอะแล้วเราดูดซึมน้ำตาลน้อยลง สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้มีมีงานวิจัยรองรับทุกอย่างมี paper มีผลทางวิทยาศาสตร์นะเชื่อถือได้มากๆ แล้วอย่างที่บอกว่าเป็นของอังกฤษด้วย ตัวสารสกัดที่ใส่มากดเถอะมันไม่ได้ถูกครับ จริงๆ
อันนี้ให้ถูกจริงแต่สี่หกหกถูกมากจริง
ถ้าพี่ซื้อมากกว่าหนึ่งกล่องตัดสินใจว่าจะกินมากกว่าสิบวันอะยังไงก็ได้ ถูกกว่ากดได้เลย
ทุกคนแล้วหนูว่าเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งเวลาหนูแบบรับงานใช่ไหมหรือว่าเวลาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยหนูจะชอบเข้าไปเช็คราคาเพราะเดี๋ยวพี่พีทว่าถ้าแบบมาเข้าไลฟ์เราเราถูกกว่า ตอนนี้ถูกกว่าพี่หน่อยไลฟ์เองจริงๆหนูนั่งทำกันแบบหนูจะวีเลยว่าหนูจะเอาเท่าที่เจ้าของแบรนด์ไลฟ์ค่ะ แบบนี้
เออมา
อ่ะ
เลยเหรอ
อะไรนะ
หรอจุ๋มได้ลองยัง รู้หล่อนะ
อุ้ยแต่หอมมากกินได้กลิ่นกลิ่นที่
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ยืนนานมาก
อุ้ยหอมมากอะไรอ่ะ
อุ้ยตาโตเลย
หอมจริงนะ
หรอ
ทุกคนกดรีดูโค้ดก่อนนะ ไม่รู้จะได้ราคาแบบนี้อีกทีเมื่อไหร่นะ จริงๆครับ
Extra Moisture
Perfume Body Lotion
ตัวตัดแป้ง
อุ้ย
มาไหนคะ
ไม่แล้วกลิ่นชัดได้ขนาดนั้นอะ
เนี่ยมีมีคนบอกว่า
จุ๋ม
มีคนบอกว่าทานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นัดเจาะเลือดเบาหวานอะผ่าน
อุ้ยเห็นไหม
จริงๆ
หนูบอกแล้วว่าจริงๆรีดูโค้ดเขาทำมาเพื่อ อุ้ยหอมมาก ชัดมากเลยอ่ะ
อุ้ยหอมมาก
อันนี้ยิ่งยิ่ง
หอมมาก
ได้ครับทานคู่กับ apple cider ได้
โทษนะ
ว้าย
คือ apple cider ก็
ปากคนจะซื้อ
มันมันคนละหลักการกัน Apple Cider มันมีกรดอะซิติกเนาะแล้วมันช่วยทำให้ไม่อยากแบบ อย่างนี้อย่างนี้ อันเนี้ยมันไปคุมน้ำตาลให้น้ำตาลมันไม่สวิง มันก็เลยไม่อยากอย่างนี้เหมือนกัน มันคนละแบบกันแต่ว่ามันมันผลลัพธ์เหมือนกัน แล้วมันกินด้วยกันได้มันไม่ได้ตีกันนะครับ
โคตรจะดี
อุ้ยหอมไปป้า
ทานแล้วตัวสุขภาพผ่านทุกอย่างดีจริง
เห็นไหมล่ะ
จริงๆรีวิวเขาดีมากนะเรื่องเนี้ยโดยเฉพาะตัวค่าน้ำตาล
เราสามารถเอารีดูโค้ดวางไว้แล้วพี่พีทสามารถพูดได้ทั้งวัน
อันนี้จริงๆ
ไม่มีวันเบื่อเพราะว่า
ไม่มีวันเบื่อ
อินจริงไหม
จริง
จริงปะ
พี่พีสามารถพูดได้ทั้งวันเลยพี่อินมาก
หนูก็อิน
พี่บุ๋ม
แต่หนูพูดได้ไม่เท่าพี่พีทหนูยังกิ้งก่าเลยนะ
ซาลามันเดอร์
ไม่พี่พี่พี่บุ๋มจะพูดเป็น feel แบบว่าผู้ใช้จริงพี่พีจะเป็นพูดเชิง paper
หอมเนาะชัดกลิ่นชัดมาก
หอมมากเลยอ่ะ
แปดร้อยเก้าสิบแท้นะ
ราคา
ทุกคนขายไปหลายแสนกล่องแล้วนะ ใครจะกดกดได้เลย
กลิ่นขึ้นมา
หลแต่หอมมากเลยนะ
จริง
ขโมยสูตรนะ มาจากไหนอะ
ๆ ไม่แปลกใจโคตรฟุ้ง
ทุกคนใครจะกดรีดูโค้ดเป็นช่วงท้ายๆแล้วนะ จริง
เหมือนเหมือนฉีดน้ำหอมแล้วอะ
ใช่ทำไม
เวอร์เกินอะ
ว้าวจริงบอกแล้วต้องมีโปรแกรมติดตามให้เรา
คือเกินไปอ่ะ แล้วทำไมวันนี้ไม่เอาอื่นมาให้ขายด้วยอะ
ไม่จริงๆวันนี้ทุกคนต้องบอกว่าวันนี้เรามีธีม
เอาใช่เรามีตี
วันนี้เราเป็นล็อกคิวมีธีมธีมที่ใหญ่มากเรากะมาสร้างไวรัลแต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนาะเดี๋ยวเรา
จุ๋ม
เลื่อนธีมนั้นไปก่อน แอคเขาเป็นแต่ว่าหอมทวนเสียรัวตูมากอ่ะพี่พีทดม
โอ้ ยอ่ะ
สีไหนพี่บุ๋มจะไอ้นี่ไหมคืนนี้
หอมมาก
ไม่น่าจะมีแรงแล้วไม่ไหวแล้วจะตายกัน
จริงตาพี่พีทเขียวตาพี่พีทเดินมาเขียวมาก
โทษนะ ยุเยาแค่ไหนก็ไม่สู้ที่นอนสู้ตรงหัวถึงหมอน
Love Story เหรอ
นี่มีขายเหรอวันนี้ครับ
เขาอยาก
เอาไหม
มีแต่คน
เขาบอกว่าจะเพื่อจะให้เราลงไลฟ์
เอาไหม
เพราะเราไม่ยอมลงเอาหนูเอา
เอาเอาเอาหอม
พี่หนูจะกดทั้งๆที่บ้านโลชั่นเยอะมากก็อยากกดเพราะว่า
หอม เหมือนกันแต่ว่ามันหอมจริง
หอมมาก
อันเนี้ยคือเดินผ่านคนอื่นอะ
จะให้ราคาแบบที่ไม่เคยได้จากไลฟ์อื่นแล้วก็จะติดตะกร้าแล้วสินค้าจะหมดแบรนด์แล้ว
นี่คือเคล็ดลับตัวหอมที่
มีใครอยากได้ไหมคะ
พี่เก่งพี่หน่อย
หอมมากนะเขาเมื่อกี้มีคนพิมพ์ว่า
ไอ้ที่อยากได้
อันนี้ล็อตใหม่ล่าสุด
มีมีคนพิมพ์ว่าอย่าโชว์มากเพราะว่าของขาดตลาด
ตัวนี้เหรอคะ มีคนเม้นเหรอ
มีใครอยากได้ไหมคะ
อยากได้ครีมแกฉันไปอยู่ไหนมา
จริงฉันไปอยู่ไหนมาเหมือนกัน
ทุกคนกด กดรีดูโค้ดก่อนราคามันดีมากแล้วแบบมัน
โคตรจึ้งเลยอ่ะ
work อ่ะจริงๆ
คุณไอซ์ส่งมาใช่ไหมคะ
สินค้าขาดตลาดบ่อยมาก
โคตรหอมพูดจริงๆเอาไปแล้วถูตัวไม่
อ๋อหมายถึงว่า
จริงๆอ่ะดมใหม่ติดไหม
หอมมาก
จริง
หอมมากๆอันนี้คือ
หอมไหมปะ
อันนี้คือไม่ต้อง
หนึ่งกล่องทานได้สิบวันค่ะ
ไม่ต้องสะกดจิตคือให้เลย
แล้วติดแล้วกลิ่นชัดมาก
ติดถึงพรุ่งนี้
จริงไหมคะ
จริงค่ะ
หอมมากอ่ะ
เจอแม่ยี่เก่งมาอีกแล้ว
ไม่มันว้าวจริง
ได้ลองยัง
มันว้าวอันนี้ว้าวจริง
จะมาเล่าว่าตอนแรกคุณหน่อยมานั่งแล้วกินอุ้ยน้ำหอมหอมคิดในใจ
กดรีดูโค้ดสามกล่องขอบคุณครับแต่ว่าดีจริงลองเอาไปทานดูถ้าใครอ่ะมีปัญหาเรื่องแบบ
ตามตรง แล้วคนที่จะมีบุตรไม่ใช่บุ๋มแต่เป็นเก่ง
น้ำตาลในเลือดสูงเนาะลองเอาไปทานดูสักเดือนสองเดือนแล้วก็ลองไปเจาะดูครับ
เก่ง
ให้น้องทา พี่เก่งหน้าแดงเลยพี่เก่ง
ไม่มีเวลาเห็นหลายคนละ ไม่จะนอนจะนอน
โทษนะอันนี้เวลามันไม่มีจริงๆเนาะ
ทุกทุกคนอย่างที่บอกนะว่า
ตาจะตกหมดแล้ว
เดี๋ยว จะบอกว่าเดี๋ยวเราต้องลงไลฟ์อีก
รสอ่ะรส
ต้องกดก่อนนะเดี๋ยวไม่ได้ราคานี้นะครับ
หนูจะซื้อ อ้าว
จริงๆถ้าถ้าเชียร์นะมันจะรู้สึกว่าได้ผลอ่ะควรจะซื้อหนึ่งเดือนนะครับคือควรกินเดือนหนึ่งแล้วไปเจาะ
เซ็กซี่กลิ่นเนี้ย
คือจริงๆอ่ะถ้าเป็นโรคเป็นเบาหวานอ่ะก็คือคุยกับหมอนะครับต้องกินยาหมอด้วย
หอมมากเลยอ่ะ
ตัวนี้มันเป็นอาหารเสริมมันเป็นมันเป็นตัวเสริมอ่ะ อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้กินแทนยาได้ยาคือยายาฤทธิ์แรงกว่านี้เยอะ ต้องบอกอย่างนี้อันนี้เหมาะกับกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ใกล้เป็นเบาหวานดื้ออินซูลินมาก
ไม่มีกลิ่นเหรอคะ
ทำไม TikTok ไม่ถูกตัวนี้หาหนูเลยอ่ะ
มีแบบกรรมพันธุ์ชอบกินหวานแบบหวานตัดขาอารมณ์นั้นนะครับ
ทุกกลิ่นแล้วก็ตัวเนี้ยเพิ่งมาใหม่ล่าสุด
แล้วสุดอ๋อ
จริงๆมาหมดไปแสนหลอดแล้วอันนี้แสนหลอดหลังเหลือหมื่นเหลือหมื่นหลอด
อุ้ยปนาชิปาก็เป๊ะเนาะ
ไปจริงอันเนี้ยหอมโคตรโคตรจะหอม
ได้ไม่ขออันนี้ก่อนขออันนี้นิดนึง
อ๋อโอเค
ทุกคน
เขาไม่ยอม
กดกดรีดูโค้ดก่อนจริงๆราคาวันนี้มันดีจริงๆ
ทุกคนสี่หกหกถูกกว่าเจ้าของแบรนด์และยังกระลอกถูกกว่าตัวแทนวันนี้กดได้เลยขออนุญาตตัวแทนตอนนี้เป็นโค้ดคูปองจาก
หอมมากเลยอ่ะ
TikTok นะอยากให้ทุกคนช่วยกันกดเอาไปลอง
กลิ่นเหมือนอะไรนะ
ล้างมือแล้วนะอย่า พี่ก้อยกด
อุ้ยหอมมากโลชั่นเนี่ย
คุณ
คุณชอบ
คุณ
น้ำหอม
ทุกคนอย่างที่บอกนะว่าใครอ่ะติดกินหวานหนักๆอ่ะตัวนี้ควรกดติดไว้นะแล้ววันไหนที่
อ๋อเออใช่
ใช่ไหม
คิดว่าจะกินน้ำหวานจะกินของหวาน
ก็มาคุ้น
ฉันก็ว่าอยู่
เยอะๆอ่ะจะไปเลี้ยงกับเพื่อนอ่ะ
ใช่
กินอันนี้ไปเลยหรือใครที่ชอบกินแป้งเยอะๆอ่ะ
ไปข้างหลัง
เพราะว่าเมื่อก่อนมันนั่งขายน้ำหอมกัน
คุณกดนะตัวนี้โอมากจริงๆครับ
พี่พีไม่อยากจะขายทุกคนจริงทุกคนกดหน่อยสี่หกหกถูกมาก
ไม่มีผลค่ะหยุดมีผลต่อร่างกายไหม
มีคนกดเรื่อยๆตอนเนี้ย
พี่พีทไม่มี
ฮะ
ถ้าหยุดมีผลต่อร่างกายไหม
เอาทุกคนกดรีดูโค้ดขอสามแสนมา
ก็ คืออย่างนี้คือโดยหลักการมันอ่ะพอไปกินปุ๊บมันก็จะไปกดให้ละให้ลำไส้เล็กอ่ะไม่ไม่ปล่อยเอนไซม์ที่ใช้ย่อยแป้งออกมาเรา
ไม่ยอมเขาไม่ยอม
เราเลิกกินอ่ะมันก็กลับไปฟังก์ชันทำงานปกติอ่ะ รู้ไหมคือมันเป็นใบหม่อนสกัดฮะมันเป็นแบบธรรมชาติมาก ไอตัวรีดูโคสเนี่ย
เอาทาสองหน้า
ไม่ได้มีผลอะไรแบบที่ไปกดกระบวนการในร่างกายให้ทำงานผิดปกติอะไรเลยหลักการ
แล้วขึ้นไปบนรถนะ นั่งโต๊ะ
หืมใครไปเที่ยวนะ
มันนะฮะ ใครจะกดกดได้เลยนะ
เดี๋ยวโยน ครีมค่ะโลชั่นเธอกดได้เลยนะโคตรหอม
แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าใครอยากลองเอาไปใช้อ่ะคืออย่างที่บอกว่ามันเป็น มันเป็นใบหม่อนบวกกับชาเขียวอ่ะมันเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติแล้วล่ะทีเนี้ย ถ้าจะลองอ่ะเชียร์ให้ลองหนึ่งเดือนนะมันถึงจะเห็นผลที่ จะไปตรวจสุขภาพแล้วจะดูว่ามันต่างจากเดิมหรือเปล่า
ใช่
อย่ากินแบบสามวันแล้วลองไปตรวจดูมัน มันมัน
มันไม่ได้
มันไม่ได้
ไม่มีอยู่จริง
แล้วถ้าจะไปดูกลุ่มพวกแบบ เอ วัน ซี พวกน้ำตาลสะสมก็กินสักสามเดือนครับ
ค่ะ
แล้วลองไปเจาะดู จริงๆมีหลายคนกินครบแค่
สามสามเดือนกี่บาทนะพี่พีท
สามเดือนก็ไม่ได้
ในเนี้ยในเนี้ยเท่าไหร่
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดบาทตอนนี้
สามเดือนไม่ใช่สามกล่อง
อ๋อสามเดือน
หกต้องหกกล่อง
สามเดือนก็คือหกกล่องตอนนี้
สามพันเจ็ดเก้าสิบ
ไม่แพงนะจริงๆครับ
แล้วแม่ไปตรวจเลือด
เอางี้คิดซะว่าซื้อสุขซื้ออาหารเสริมเพื่อสุขภาพจริง
จริงๆตัวนี้มันเพื่อสุขภาพจริงๆอะแล้วก็ถามว่าราคามันสูงมากไหมไม่นะ
ๆอืม
แล้วก็อย่างที่บอกครับว่ามันมาจากอังกฤษเนาะตัวตัวรีดูโคสอะมันไม่ได้ถูกอยู่แล้วมันไม่มีทางถูกอะ
ใช่
จริงๆแล้ว
ทุกคนอย่ามองว่าแพงเลย
สามเจ็ด
คือถามว่า ถ้าเขาขายไปอะเป็นแสนๆกล่องอะไปดูไปดูประวัติได้ไปดูรีวิวได้
ดูรีวิวได้
ตก
จริงๆแม่มันขายไม่ได้หรอกฮะ
ตกสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดบาทต่อหนึ่งกล่องแบบนี้ คุ้มไหมสามเดือนคุ้มนะ ถ้าแม่ต้องกลับไปกินยาตลอดชีวิตอาจจะไม่คุ้มเท่า
จริง
ทุกคน
และเนี้ยถ้ามันลงไปแล้วอะแล้วเราดูแลร่างกายอะมันก็จะไม่ขึ้นถูกไหมพี่พีท
ถ้าหวังผลเรื่องนั้นจะได้ไหมคะจะบอกอย่างนี้ว่ามันไม่ได้ตรงไปแบบนั้นอะนึกออกใช่ไหมมันกลายเป็นว่าเราอะพอดูดซึมน้ำตาลน้อยลงอะ พลังงานก็น้อยลงอันนี้มันตรงไปตรงมาอยู่แล้วเพราะว่าน้ำตาลคือพลังงานเนาะทีนี้ประเด็นคือเราต้องมีอย่างอื่นช่วยด้วยแต่ตัวเนี้ยมันช่วยให้เราสุขภาพดีขึ้นแน่ๆอย่างแรกเลยว่าเราได้น้ำตาลไปในร่างกายอะน้อยลงส่วนถ้าเราอยากอยากจะแบบ
อืม
เมื่อกี้ที่พูดอะว่าจะได้ไหมอ่ะมันต้องมีปัจจัยอื่นมาร่วมด้วยอย่างเช่นแบบไปออกกำลังกายบ้าง
บอกจริงแบบไม่สะกดจิต
หยุดของแบบหวานจัดๆบ้าง มันไม่ได้ตรงแบบนั้นมันไม่ใช่ยากลุ่มนั้นฮะมันเป็นยาที่มีประโยชน์มากกว่านั้นจริงๆไอ้พวกเนี้ยไม่ได้มีโยโย่อะไรเลยแล้วก็มันช่วยเสริมสุขภาพมากกว่าต้องบอกอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าคนไทยติดหวานมากบางคนกินน้ำตาลแบบน่าตกใจอ่ะ
พี่เก่งคะนี่อุ้ยโรตีหมดจานแล้วตายแล้ว
ไม่แล้วคือ
กินรีดูโพสไปยังเมื่อกี้
คือคือจริงๆอ่ะคนที่กินหวานมากๆอ่ะคือเขาเป็นคนติดหวานไงเข้าใจอ่ะแล้วเขาก็กินเรื่อยๆแต่วันหนึ่งอ่ะพอเริ่มเป็นอ่ะแล้วพอเริ่มอายุเยอะอะมันมีผลกับหลายอย่างมากๆถ้าเราไม่คุมน้ำตาลเลยอ่ะมันกลายเป็นว่าพอเป็นเบาปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าตาก็มีปัญหาบางทีแผลก็หายากเนาะบางทีแบบ
แล้วทำไมไม่กินอ่ะ ไม่ ทานไปเลย มันกินตามเลยเก่ง
เท้าก็เป็นแผลต้อง
พี่บอกพี่กินตลอด
อืมอันนี้อ่ะ
ราคาถูกมาก
นี่เลยอ่ะมากินนี่
อ๋อเที่ยวนี้ขายมันนิดหน่อยก็จริงๆคือคือราคารอบเนี้ยถูกมากครับนี่พูดเรื่องหมายถึงว่าที่เล่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงแล้วก็ไม่ได้คิดว่าแบบจะจะหลอกเคลมหรืออะไรเลยนะคือ
อันนี้หนูเจอประท้วงด้วยละ
มันไม่ช่วยลด
นั่น
อะไรอ่ะ
เปล่าจ้า
เปล่า อ๋อพี่หน่อยได้อยู่ที่บ้านเที่ยงคืนครึ่งก็ไม่ลงค่ะนั่งเดียว
อ๋อวันหลังไปที่บ้านพี่พีชดีกว่าจะได้ไม่ต้องเกรงใจพี่พีชที่อยู่ดีรักดี
ไม่แต่เดี๋ยว
เรือไทยแล้วเหรอ
ทุกคนพี่พีเหลือแค่ไหนไม่อย่างนี้เราจะถึงแล้วขอขอแค่นี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วก็จะปักอืมอีก
อ่าเข้าใจ ขอ
อีกนิดเดียว
ขออีกเร็วทุกคนยืนยันออเดอร์ให้หน่อย
นะคะตอนนี้คูปองดีมากเลยนะคะหนึ่ง
ใช่สิ
สี่
ย้ำอีกหนึ่งครั้งหนึ่งกล่องแบบนี้นะคะมีทั้งหมดสิบเม็ดเนาะมีทั้งหมดสิบเม็ดสิบเม็ดทานได้สิบวันนะคะถ้าเกิดทุกคนทานวันละหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดอาหารเนี่ยเท่ากับสามารถตัดน้ำตาลได้สองมื้อเนาะสองมื้อถ้าเกิดกินตอนเที่ยงเนี่ยตัดไปถึงตอนเย็นเลยดังนั้นนะกินวันละเม็ดพอค่ะกินมื้อเที่ยงก็ได้มื้อเช้าไม่ต้องกินนะแล้วถ้าเกิดว่ากดหนึ่งกล่องเนี่ยสี่หกหกบาทถูกมากปกติห้าร้อยเก้าสิบนะคะหนึ่งเม็ดตัดน้ำตาลได้สองมื้อเลยแหละแม่กดได้เลยนะรีดูโค้ดนะคะของปนัญชิตายืนยันออเดอร์ให้หน่อยเดี๋ยวตอนนี้ขาดอีกนิดหน่อยเดี๋ยวจะขาดเดี๋ยวจะ
ไม่ก็อย่างที่บอกนะว่าใครจริงๆอ่ะคืออย่างนี้จะบอกว่าอันเนี้ยสามเดือนอ่ะ
ใช่
อืม
เท่ากับอีจิ้มจิ้มอ่ะ
ใช่
ไอ้จิ้มจิ้มนั่นหมื่นหนึ่งนะนี่สามเดือนสามพันกว่าบาทจริง
หมื่นห้า อ๋อใช่เยอะแต่หนูว่ากดเพราะหนูจะเลิกแล้วเราเราใกล้จะเลิกกันแล้ว
ไอ้นี่อันนี้ถูกกว่าเยอะ คืออย่างนี้ถ้าถ้าคนอ่ะที่คิดว่าซื้อไอ้ไอ้ตัวจิ้มจิ้มอ่ะแล้วคิดว่าจะลองเปลี่ยนอ่ะก็ก็เชียร์นะว่าถ้ายังไม่อยากแบบอยากเลิกจิ้มแต่ยังไม่อยากหยุดเลยอ่ะซื้ออย่างนี้ไปกินคือ
ค่ะ ใช่หนูซื้อไป maintain ค่ะ
คือผลลัพธ์มันคล้ายกันต้องบอกอย่างนี้แล้วกันว่ามันมันเป็นหลักการคือมันเป็นกลุ่มยาเบาเหมือนกันแต่ว่าวิธีการทำงานอ่ะคนละกลไกตัวนั้นอ่ะมันฉีดตัวที่ช่วยให้มีความรู้สึกแบบไม่อยากจะอย่างเงี้ยเพราะว่าน้ำตาลอ่ะคือพอฉีดเข้าไปตัวนั้นอ่ะมันจะมีสารตัวหนึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้น้ำตาลในเลือดอ่ะมันคงที่ตัวเนี้ย
อืม อืม
กินเข้าไปอ่ะมันทำให้ร่างกายย่อยน้ำตาลได้น้อยลง แล้วก็เวลาเราย่อย
จริง
สามสิบเป็นหนึ่งตัวเนี่ย
น้ำตาลได้น้อยลงอ่ะ ตัวเนี้ยมันมีผลการศึกษาว่ามันทำให้เราผลิตไอตัวไอตัวฮอร์โมนตัวนั้นอ่ะ จี แอล พี วัน อ่ะเยอะขึ้นด้วยโดยธรรมชาติเพราะร่างกายมันผลิตได้ไงมันก็เลยจะคุมเรื่องการแบบ อยากแบบ เนี่ย ได้ดีขึ้นนึกออกใช่ไหมคือระดับน้ำตาลมันไม่ได้พุ่งปรี๊ดอ่ะ ประมาณนั้นใครจะกดกดได้นะแต่ถ้าเชียร์ว่าจะกดอ่ะควรกดสักหนึ่งเดือนนะเราก็ลองไปตรวจเลยว่าเห็นผลไหมแล้วกลับมาซื้อซ้ำแล้วกันครับเพราะว่าอย่างที่บอกอะว่า
ใช่ใช่
ไม่ค่อยเจอตัวที่แบบเป็นนวัตกรรมที่เอามาอย่างนี้นะก็มีตัวนี้แหละแล้ว
ใช่ สี่หกใช่ค่ะ
แล้วเขาก็ขายดีมากๆด้วย
ตอนนี้มีคนค้างอยู่ในตะกร้าหลายร้อยออเดอร์แม่ยืนยันให้หน่อยเพราะว่าสี่หกหกหรือว่าคูปองมาลงไลน์ปุ๊บไม่มีนะเพิ่มในรถที่ด้วยให้หน่อยเพิ่มลงในรถเข็นอีกกี่บ้าน
จริง
คนไม่เกี่ยวกับอายุอันนี้ได้ผลแน่ๆคือหลักการมันได้ผลครับ มันดูไงอ่ะ
พี่ไก่ไงหกสิบเหมือนกัน
มันมันมีขึ้นอยู่ว่าเพิ่มและมีคน add ลงในรถเข็นแล้ว
สี่ร้อยสิบห้า
สี่ร้อยสิบห้าบ้านที่ยังไม่ยืนยันออเดอร์
น่าจะออกไปหมดแล้ว
ก็แล้วแต่คุณแม่สี่หกหกคือถูกที่สุดแล้ว จริง อ่ะเอาอย่างนี้วันนี้กดไปลองคนละหนึ่งแผงก่อนแล้วถ้าดีค่อยไปกดในไลฟ์ตัวแทนก็ได้เพราะว่าสี่หกถูกมาก
ไม่แต่จริงๆถ้าเชียร์ให้กด ถ้าเชียร์ให้กดอะอยากให้กดหนึ่งกล่องเนาะคือไม่หมายถึงว่าอยากให้กดสามกล่องหนึ่งเดือนคือถ้ามันจะพิสูจน์อะไรได้อะมันต้องพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เนาะอย่างเดียวก็คือไปตรวจอะ
หนึ่งเดือน
ทีเนี้ยเวลากินต่อเนื่องอะมันก็ต้องกินต่อเนื่องจริงๆสักหนึ่งเดือน
หนึ่งตะกร้า
มันไม่ได้มีผลกับเรื่องกรดไหลย้อนกับอะไรเลยฮะ
อีกนิดนึงเขาขอ
มันก็น่าจะไปพร้อมๆกันมันก็จะเห็นยอดตรงนี้อยู่ดีไงพี่พีท
อ๋อเออ
อ่ะได้
โอเคมา
ผมจะเอาอะไรผมบอกเลยค่ะ
นึกออกไหม เพราะมันก็จะเห็นยอดนั้นอยู่ดี
เปล่าพี่บุ๋มอยากกดเองแล้วเพราะว่า flash sale มันเริ่มแล้วกับ
ไม่มันก็จะเห็นตรงนี้อยู่ดีว่ามันได้เท่าไหร่ไม่ใช่หรอ
ใช่
เออมา
อืม
อ่ะมา
มีค่าเท่ากันอ่ะ
มากดได้เลยครับ
จุ๋มคิวเก่งถูกอ่ะพี่บุ๋มมาแนะนำเราจะมีหนึ่ง product ที่
ไม่ครับไม่ช่วยคอเลส
อ่ะพี่บุ๋มพูดหน่อยค่ะเราจะมีหนึ่ง product
ถ้าเป็นเบาอยู่แล้วกินยาของหมอนะครับ อันนี้เหมาะกับคนที่แบบใกล้จะเป็นเหมาะกับคนที่แบบกินหวานมากๆ
หอมมาก
คือขายไปแสนหล่อๆแล้วเราไปอยู่ไหนมา
เกินเหตุมากโคตรหอมใครยังไม่เคยลองตัวนี้ไม่ต้องไปซื้อแบบในร้านแบบราคาโคตร
โคตรหอม จริง
หลอดละเก้าร้อยเก้าสิบหรือแปดร้อยเก้าสิบอันนี้หอมมากๆแล้วติด
มหัศจรรย์อ่ะ
เนี่ยติดติด
คิว
ติดแบบติดมากๆเมื่อกี้จุ๋มไปล้างมือมาเป็นไง
หอมมากตอนนี้หอมพุ่งใส่จมูกมาก
เธอจะฝากกดด้วย
ใช่อ๋อแอปนี้กดไม่ได้เลยพี่ว่า
มาเราได้
เดี๋ยวจะให้ยายจุ๋มกดให้ด้วย
อันนี้ขายไปสองแสนหลอดโซเอาตลอดวันเนี้ย
ใช่
เอามาให้กดเพราะอยากให้ลงไลฟ์
อยากให้คือเจ้าของแบรนด์พี่หน่อยบรรณชิตาอยากให้เราลงไลฟ์ค่ะ
ตะกร้าให้เราเลยค่ะเหลือหมื่นหลอดสุดท้ายในเดือนนี้
เออ
หมื่นหลอดสุดท้าย
ปกติหลอดเท่าไหร่คะพี่หน่อย
ปกติสองเก้าเก้า
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเพราะเขาบอกว่าเขาทำ flash sale ให้เราแล้วที่ผมนับถอยหลังให้หน่อยห้าสี่สามสองหนึ่ง
หนึ่ง
ไวมา
หอมมาก
ก
มาแล้วเหรอแอดแล้วเหรอ
อ่ะตะกร้ามาแล้วค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
หอมมาก
แล้วเหงื่อเยอะเป็นอะไรไหม
หอม
อ่ะคนหนึ่งตื่นเช้ามากลิ่นติดอีกคนหนึ่งอ่ะ
คะ
สองร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
เวอร์มากจริงๆหอมไหนมาดูดิ
สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
สีม่วงสองร้อย
สีม่วงไม่มีไม่เห็นอ่ะ
และสีที่เราใช้อยู่คืออะไร
อันนี้หอมมากสองร้อยห้าสิบเก้าบาทกดได้เลย
หอมมาก
โอ้โห
นะครับ
กดให้พี่ไปกล่องหนึ่งด้วย ขอพี่กด
เออหนู
หอมมากหอมแบบ ทุกคนจะไม่ผิดหวังหอมแบบหอมฟุ้งอ่ะ
หอมมากมากสีใดหอมคะ
สีนี้แหละสีสีน้องหมี
สีนี้แหละเพราะว่าเราได้ดมสีนี้ หอมแบบ
ร้อยห้าสิบครับ
คือทุกคนเอะทุกคนซื้ออ่ะ
ร้อยห้าสิบ
สีม่วงเป็นกลิ่นประมาณไหนอะคะมีมีมีตัวเย็นนะ
หรือว่าสีม่วงมันเหลือหลักสิบหลอดมั้ง
แต่หนูก็อยากดมอ่ะ
อ่ะอยากดมเหรออ่ะได้
อยากว้าวอ่ะ
สีม่วงเหลือสิบหลอดนะใครจะกด
อยากว้าวอ่ะ
ถามจริง
กดไปก่อนเลยครับใช่
ส่วนสีอื่นๆหมดเกลี้ยงค่ะ
สีนี้เซ็กซี่มากแล้วทุกคน
จริงๆโคตรเซ็กซี่
ไม่ต้องไปซื้อ perf
สุดๆ
ไม่ต้องไปซื้อขวดละจริง
คุณหน่อยเดินมามานั่งแต่
คุณหน่อยหอม
กลิ่นหอมตอนแรกตอน
อ่ะมาเล่ามาเล่า
กลายเป็นคนเนื้อตัวหอมไปเลยปะ
ตอนแรกอะ ใช่ตอนแรก
คือพี่หน่อยมานั่งข้างพี่เก่งแล้วก็พี่หน่อยตัวหอมมากแล้วยังไงต่ออ่ะเล่าสิ
คุณหน่อยตัวหอม แล้วจะไม่ใช่แล้วก็คุณหน่อยมาดมดมเสร็จมาให้ลองเฮ้ยมันกลิ่นนี้
มันใช่เลยใช่ปะ
มันกลิ่นน้ำหอมแพงมาก
มันแพงมากมันมันใช่เลยอ่ะ
วิขอดมด้วยค่ะขอดมด้วยค่ะ
ตะกร้าสองทานวันละเม็ดครับ
ทุกคนกดวันนี้ใคร
ขอดมขอดม ขอขอ
อันนี้กล้าพูดเลยว่าหอมจริงแบบไม่สะกดจิต
อุ้ย อาจจะเป็นบุ๋ม
เป็นลูกคุณหนูใสๆ
บุ๋ม
มันก็ตีกันนะดิใครยังไม่ทำอ่ะหอมเลย อุ้ย
อุ้ยบุ๋มปะ
คุณหนูจริง
สีม่วงหอมมากเหลือน้อยมาก
<laughs> บุ๋มชอบกินอย่างนี้ บุ๋มบุ๋มชอบกินอย่างนี้จุ๋ม
อืม กดได้เลย หอมมาก
มันคือสองบุคลิกอันนี้คุณหนูอันนี้ แก่นเปรี้ยว อันนี้คือเที่ยวกลางคืนอันนี้คือทางวัน
โคตรหอม
อุ้ยหอมมาก
โอ้ยดีมาก
แล้วเนื้อครีมเขาอะทุกคน มัน
พี่จุ๋มสีแดงใช่ไหมพี่เก่งก็สีแดง
อันนี้เป็นบุ่มมาก
บุ๋มเอาอย่างละสี
หนูเอาอย่างละสีด้วย อันนี้เป็นบุ่มมาก
หอมมากไอ้บ้าพี่จุ๋มก็ซื้อไม่ได้
หอมมาก พี่จุ๋มซื้อไม่ได้แล้ว
พี่เก่ง
พี่หล่อ